พรปีใหม่ที่คุณจะได้รับ Justice Eight of Cups Page of Cups Seven of Pentacles The Moon Desires Relaxation อะไรหรือสิ่งใดที่คุณเคยไม่ได้รับความยุติธรรม คุณจะได้รับความยุติธรรมกลับคืนมา คุณจะได้พบกับความรักครั้งใหม่ ความรักที่สดใส ให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจอีกครั้ง แม้แต่ใครก็ตามที่เคยไม่ชัดเจนกับคุณ จะกลับมาสารภาพรักกับคุณ และบอกรักกับคุณ งานใดหรือสิ่งใดก็ตาม ที่คุณเคยลังเลใจ ยังไม่ตัดสินใจลงมือทำ คุณจะตัดสินใจได้ และลงมือทำมันอย่างจริงจัง คุณจะรู้สึกชีวิตมีความผ่อนคลาย และมีความสุขมากยิ่งขึ้น